กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับนะซึ่งเป็นตัวละครที่ อยู่ที่มาใหม่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับนะโอเคเรามารีวิวตัวละครนั่นมีชื่อว่ากรีดนั่นเองนะหรือว่าเรียกว่ากรีด BS ก็ได้นะครับผมโอเคเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ กีดฮาร์ว d นะครับนะเป็นซีรีส์ของ Boss Syndrome นะครับที่เข้ามาภายในเกมนะครับ ก็กาชาผมก็เปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับนะไม่ได้เปิดได้ 2 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรีวิวตามที่ผมนะครับเห็นนะครับผมนะซึ่ง skill leader นะครับนะจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสายโจมตี 45%นะครับแล้วก็เพิ่ม power gauge นะครับ 20%นะครับซึ่งเป็น skill leader ที่ค่อนข้างจะดีนะครับนะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมี power gauge เพิ่มขึ้น 20%นะครับ จะทำให้เราเก็บเกจได้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายถี่ขึ้นนะครับ ต่อไป skill 1ครับ skill 1ของกีดนะครับ จะสร้างความเสียหาย 720%นะครับ แล้วก็ลด damage ของฝ่ายศัตรู 75%นาน 4 วินะครับ แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์ฟ้าผ่านะครับ เอฟเฟกต์ฟ้าผ่าจะมีผลนะครับผมนะ Active Skill นะครับ เพิ่มเวลา cooldown นะครับ 2 วินาที แล้วก็สร้างความเสียหายไฟฟ้าช็อต 30%นะครับ ทุกๆ 1 วินาน 7 วินาทีนะครับผม ซึ่ง skill 1นะครับ มันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ เมื่อโดนตัวศัตรูเนี่ย มันจะไม่หายไปเลยนะครับ มันจะวิ่งไปสุดขอบ map นั่นเองนะครับ จะทำให้ตัวละครนั้นนะครับนะ skill 1นี้ค่อนข้างดีมากๆ มันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ที่จะเวลาปล่อยคลื่น skill นะครับ จะถ้าเกิดว่าโดนตัวไหนมันจะหยุดตรงนั้นนะครับ แต่มีแค่ไม่กี่ skill นะครับ ที่ปล่อยคลื่น skill แล้วจะไม่หยุดนะครับนะ มันก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ มีแค่ไม่กี่ตัว แต่กี้มันจะไปสุด map เลยนะครับนะ คือไปสุด map เลยนะครับ จนกว่าแบบว่า map มันจะสุดนะครับ มันถึงจะหยุดนะครับผม โอเค skill 2ครับ skill 2นะจะสร้างความเสียหาย 751% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ แล้วก็ได้รับ Hyper Armor นาน 3 วินาทีนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าจะมีโอกาส 70%ที่จะ break guard ศัตรูนะครับ แล้วก็สามารถใช้สวนได้ขณะที่ยืนนะครับ นะ ซึ่ง skill นี้นะครับนะเป็น skill ที่ช้าที่สุดของกีดแล้วนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเลือกใช้เปิดหรือจะเลือกใช้หลังนะครับ โอเค แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับนะ ซึ่ง skill 3นะครับ skill 3นะครับจะสร้างความเสียหาย 126% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 30% นาน 7 วินะครับ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์นะครับ มืดมนนะครับนะนาน 7 วินาทีนะครับมา แล้วก็เอฟเฟกต์นี้นะครับ จะส่งผลต่อศัตรูเมื่อสร้างความเสียหายนะครับ มืดมิดเท่ากับ พลังโจมตีนะ 30%ของพลังโจมตีทุกๆ 1 วินะครับ แล้วก็ลด power gauge ฝ่ายศัตรูลง 2%นะครับ ต่อไปสกิล Ultimate นะครับ สกิล Ultimate ก็มีสถานะเหมือนกันนะครับนะ จะสร้างความเสียหาย 1,276% นะครับ เมื่อเข้าเป้านะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ ที่เป้าหมายจะได้รับเพิ่มขึ้น 20%นะครับ นาน 10 วินั่นเอง ประมาณนี้เนาะสำหรับกีนะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์ Ultimate นะครับนะแบบ 3 เกจที่ไม่ใช่ EX แบบมันมีเอฟเฟกต์นี้นะครับผมก็คือว่าจะใส่สกิลได้แรงขึ้นเพิ่มขึ้น 20%นะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับกีนะครับผม ต่อไปเรามาดู Effect Call กันพร้อมกันเลยนะครับ Effect Call ของกีนะครับ เมื่อ Active Skill เข้าเป้าจะมีโอกาส 40%ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นติดหวาดกลัวนะครับ นาน 3 วิ เอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ที่มาใหม่นั่นเองนะครับ มาใหม่นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้มันจะมีนะครับสัญลักษณ์หวาดกลัวอยู่ข้างบนนะครับคล้ายๆ stun นะครับ แต่เป็นสถานะใหม่ที่คล้ายๆ stun นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครที่มีต้านทาน stun นะครับ คุณจะไม่สามารถกันหวาดกลัวได้ เพราะว่ามันคนละสถานะกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเหมือนกันก็คือมึนนั่นเองนะครับ คือติด stun กับหวาดกลัวมันก็คล้ายๆกัน แต่คนละสถานะกันนะครับนะ แต่แสดงผลนะครับเหมือนกันนะครับผม ต่อไปก็ลด cooldown นะครับ 10 วินาทีนะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ Active Skill ที่มอบให้กับศัตรูที่ติดสถานะไฟฟ้าช็อตกับมืดมิดนะครับ 50%นะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดติดมืดมิดกับไฟฟ้าช็อตเนี่ย จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นอีก 50%นะครับผม อันนี้คือ Effect Call อันแรกนะครับ Effect Call อันที่ 2 นะครับ เมื่อปล่อยนะครับนะสกิล2นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ มาดูต่อนะครับ เมื่อปล่อยสกิล2เข้าเป้าจะมีโอกาส 50%นะครับ ที่จะ reset cool time นะครับ ประเภทปล่อยพลังนะครับ ครับผม cooldown 20 วินาทีนะครับ ต่อไปก็เป็น Boss Syndrome นะครับ V2 นะครับนะเป็น Effect Call ที่มีอยู่ใน Boss Syndrome V2 นะครับผมนะ ซึ่งคีดกับคิสลิสนะครับ มีสถานะ Effect Call แบบนี้เหมือนกันทุกตัวนะครับ เมื่อตั้งการ์ดนะจะได้รับ power gauge นะครับทั้งหมดนะครับลงนะครับ 1% ทุกๆ 0.3 วินะครับ เฉพาะ PVP นะครับ เมื่อถูกโจมตีสะสมครบ 5 ครั้งรวมถึงตั้งการ์ดนะครับ ตัวเองจะได้รับ Super Armor นาน 2 วินะครับ cooldown 20 วินาทีนะครับผม ซึ่ง เป็น skill ที่ค่อนข้างจะขี้โกงอยู่นะครับ เพราะว่ามันได้รับ Super Armor นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของกีดนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อดีนะครับมีค่อนข้างเยอะมากๆเพราะเป็นตัวละครที่เป็น skill ที่ประเภทปล่อยพลังหมดเลยนะครับ ซึ่งการประเภทปล่อยพลังเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นสนุกนะครับ เอาจริงๆว่าเล่นสนุกมากๆครับ ยิ่งเป็นกีดอันนี้ด้วยนะครับคือเล่นสนุกมากๆนะครับ ต่อไปข้อดีอย่างแรกนะครับ ข้อดีอย่างแรกของกีดเลยนะครับ ก็คือ skill 1นะครับ skill 1ของกีดนะครับ มันจะไปได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อโดนตัวศัตรูมันก็จะผ่านไปนะครับ มันจะไม่เหมือน skill กีดของ skill 1ครับ ที่มันโดนนะครับ ตัวศัตรูเนี่ย มันก็จะไม่ไปนะครับนะ คือมันจะไม่ผ่านตัวศัตรูไปนะครับ คลื่นพลังมันก็จะแบบนี้นะครับนะ skill 3ก็เหมือนกันนะครับ skill 3ก็สามารถ มันก็เหมือนกับ skill 3ของกีดนะครับก่อนกีด15นะครับ คือกีด XIV นะครับ มันจะคล้ายๆกันแต่อันนี้มันจะปล่อย 4 ลูกนะครับ แต่ กีดอันเก่ามันจะปล่อย 2 ลูกนะครับผมนะ ต่อไปข้อดีอย่างที่ 2 ของกีดเลยนะครับ ก็คือมี2สถานะนะครับ ก็คือมืดมิดกับไฟฟ้าช็อตนะครับ เราไอ้มืดมิดกับไฟฟ้าช็อตเนี่ยเราสามารถไปตีบอสนะครับนะบอสแมงมุมบอสรีเลย์ได้นะครับ แล้วก็ตีบอสกิลได้นะครับ เพราะมีสถานะมืดมิดนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือข้อดีของกีดเลยนะครับ ต่อไปข้อดีอย่างที่ 3 ก็คือ skill leader นะครับ skill leader ของกีดมันจะเหมาะกับพวกสายโจมตีที่เน้นพลังที่เน้น power gauge นะครับนะอย่างเดียโลนะครับ เดียโลเซอินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆนะครับ ผมขอนึกก่อนก็ ตัวละครสายโจมตีที่เน้น power gauge ก็มีลูเก้าอะไรพวกนี้นะครับ มานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องใช้เกจนะครับ จะทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นข้อดีอย่างที่ 4 นะครับ ข้อดีอย่างที่ 4 ก็คือนะครับกีดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นได้ทุกโหมดนะครับ ยันแบบว่าคือถ้าเกิดว่าเปิดได้กีดแบบ 3 ดาวขึ้นไปก็ถือว่าแบบใช้งานได้ทุกงานเลยนะครับ คือคุ้มมากๆนะครับ PVP ก็ได้นะครับ PVE ก็ดีนะครับ Skill Leader ก็ดีนะครับผมนะ ต่อไปข้อเสียอย่างแรกที่ตัวเก่งๆนะครับนะพบเจอก็คือมันค่อนข้างบางมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวละครซินโดรมตัวอื่นๆนะครับดังบางพอๆกับลูเก้านะครับ เพราะว่า ตัวละครสายหมัดทุกตัวนะครับนะค่า stat พื้นฐานนะในด้าน HP มันค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวมันบางนะครับ จะทำให้ตัวมันบางนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อเสียอย่างที่ 2 เลยก็คือ นะครับนะ skill ของกีดนะครับ มันยังไม่เร็วพอนะครับสำหรับตัวละคร BS ตัวอื่นนะครับ อย่างลูเก้านะครับลูเก้าโอโรจิอะไรประมาณนี้มันจะสู้ความเร็วของ 2 ตัวนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ความคิดเห็น2ตัวของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ในด้านความเร็วเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ด้าน skill ก็พอสู้ได้นะครับแบบว่าสูสีกันเลยนะครับ ในด้านของ skill นะครับผม โอเคนะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับข้อดีข้อเสียของกีดนะครับ โอเค เราไปดูการ์ดเซตที่กีดต้องใส่กันบ้างดีกว่านะครับผมนะ โอเคนะครับ การ์ดเซตของกีดนะครับ ผมจะพูดแบบว่า รัดๆเลยนะครับ อันนี้นะครับการ์ดเซตอันแรกนะครับนะ เป็นการ์ดเซตนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีเพียวๆเลยนะครับนะ 7%นะครับ3ใบนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนี้นั่นเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 7%นะครับ เมื่ออยู่ใน PVP มันจะอมตะนะครับ เลือดเหลือ HP 1% มันจะอมตะนะครับผม มันจะติดคุ้มกัน damage นะครับก็คือการ์ดเซตนี้นะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนี้นะครับ เป็นการ์ดเซตที่นิยมใช้ในโหมด PVP นะครับ มากๆเลยนะครับนะ มันจะ reset cool time นะครับ Active Skill ทั้งหมดนะครับมีโอกาส 30% แล้วเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 13% ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนะครับ อันนี้นะครับ เป็นการ์ดเซตของมันนะครับ อันนี้นะครับนะเป็นการ์ดเซตใหม่นะครับนะที่เข้ามาในเกมในบอสนะครับบอสซินโดรมนะครับ อันใหม่นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 13% นะครับ เมื่อ Active Skill เข้าเป้าจะมีโอกาส 30% ที่จะทำให้ความเสียหายของเป้าหมายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ 10% นาน 8 วินะครับ cooldown 20 วินาที เมื่ออยู่ใน PVP เนี่ย เมื่อ fighter boss นะถูกโจมตีนะครับ ศัตรูที่จะโจมตีจะไม่สามารถใช้ Active Skill ประเภท Strike ได้นะครับ นาน 3 วินั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นการ์ดเซตที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับนะ แต่แนะนำว่าให้ใส่การ์ดเซตนี้ดีกว่านะครับผม เป็นการ์ดเซตอันนี้นะ มันจะ Reset Cool Time Active Skill ทั้งหมดนะครับ การ์ดนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับผม ต่อไปเป็นการ์ดนะครับ การ์ด option นะครับ การ์ด option ผมแนะนำให้ใส่เป็นการ์ดเซตนี้ก็ได้นะครับ ที่เปิดมาได้นะครับ มันจะ reset cool time นะครับ 1.2% นะครับ 1.2 วินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 5 วินะครับ ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เมื่อ skill นะประเภทปล่อยพลังเข้าเป้าสำหรับกีนะครับ มีประเภท skill ปล่อยพลังทั้ง2 skill นะครับ จะมีโอกาส 50% จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเอง นะครับ 5 วินาทีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 13% นาน 5 วินาที cooldown 15 วินะครับผม ต่อไปเป็น การ์ดเซตนะครับนะ แม็กซิมานะครับกับ แม็กซิมากับคูล่านะครับผมเป็นการ์ดเซตพื้นฐานเลยนะครับนะที่ต้องใส่นะครับใครที่ไม่มีนะครับการ์ดเซตแบบโหดๆก็ใช้เป็นลด cooldown ไปแทนก็ได้นะครับก็คือ safe สุดๆแล้วนะครับสำหรับการ์ดเซตลด cooldown ก็มีแม็กซิมากับคูล่ากับเทนะครับผม ต่อไปก็เป็นการ์ดเซตนะครับอันที่เพิ่มค่าพลังให้กีนะครับสูงมากยิ่งขึ้นก็คือการ์ดเซตโอโรจินะครับแล้วก็การ์ดเซตอันนี้นะครับผมการ์ด option อันนี้นะครับ อันนี้นะควันคริสต์มาสนะครับ สองอันนี้นะครับคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับแต่โอโรจินะครับนะจะเพิ่มความเสียหายนะครับเผาไหม้มืดมิดแรงขึ้น 25% นะครับ ซึ่ง2การ์ดเซตอันเนี้ย มันจะเร่งค่าพลังได้ดีมากๆนะครับสำหรับกีนะครับ โอเคใครที่อยากได้ power gauge นะครับแบบรัวๆเลยนะครับนะก็ใส่เป็นการ์ดเซตนี้ได้นะครับ เมื่อ Active Skill เข้าเป้านะจะเติม power gauge ให้ 2.5% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 5% นะครับผมประมาณนี้นะต่อไปก็เป็นการ์ดเซตของอันนี้นะครับ เป็นการ์ดเซตของ Seven Knights นะครับ ได้การ์ด option พูดผิดขออภัยนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีอัตรา critical นะครับ เมื่อ Active Skill นะครับ จะเพิ่ม Power Gauge นะครับ 2% ใน PVP 1% นะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคอ้าวโอเคมันรีวันพอดีโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ การรีวิวนะครับกีดในภายในวันนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่า บอกเลยนะครับว่ากีดนะเป็นตัวละครที่เก่งพอๆกับลูเก้านะครับ แต่ข้อดีของลูเก้าก็คือนะครับมันสามารถจับตัวละครที่ใช้ Hyper Armor นะครับผมทำให้ตัวละครลูก้าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในบอสซินโดรมนะครับเพราะว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆนะครับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้เปิดลูก้ากับโอโรจินะครับผมอย่าเพิ่งไปเปิดตัวใหม่นะครับ แต่ว่า ใครที่ชอบอันใหม่เนี่ยแนะนำให้เปิดอันใหม่ก็เลยก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมานะครับเปิดกาชากันอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมได้คริสลิสเดี๋ยวผมจะมารีวิวคริสลิสอีกทีนะครับโอเคนะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ